ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ จัดเบาๆอีกเมนูหนึ่งครับ เป็นตำบักหุ่งแกมกับซี่โครงหมูย่างเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ย่างเตาถ่าน สูตรฝีมือพ่อดำย่างเองพี่น้องเอ้ย มีไหม้แหน่ มีบ่ไหม้แหน่ ได้ผู้ละข้างกับระเบ้อครับมื้อนี้ มา บ่หลายใหญ่ห่าง ระเบ้อดึงเอาเลย เบิ่งพี่น้อง เอา ถือเอา กินกับข้าวเหนียวครับมื้อนี้ ตำบักหุ่งซี่โครงย่าง นี่ ซี่โครงหมูน้อยครับ หมูอ่อนนี่ เบิ่งทางพลอย แซ่บอยู่บ่ตำบักหุ่งอะ สูตรฝีมือแม่นกครับมื้อนี้ แบบหมักกระเทียมหอมๆเลยครับ แซ่บๆ จักโลมื้อนี้ระเบ้อ
100,000
ตำบักหุ่งแบบสวงวะเลยครับมื้อนี้
เพราะว่ามันแม่นกใส่พริกหยัง
โอ้ย ใส่พริกแดง คำใหญ่ๆเลยระเบ้อ ครับ เนื้อแบบหลายแฮงระเบ้อ นุ่มเนาะ ระเบ้อว่าหันเบ้อพออันอยู่
ก็ตำนะ เบิดอันหนึ่ง
อันหนึ่ง ยังอ่อนๆเนี่ยพี่น้องเอ้ย กินหยังกะยาครับ มันฮ้อนแซ่บครับ บรรยากาศดีเนาะมื้อนี้เนาะว่าเป็นฝนสิตกห้ามแล้วครับ
เถียง
ใครแต่ถ้าฝนเมื่อปลา
กันเน้นเถียงอ่ะ
เถียงอยู่ไส
เถียง
ตำบักหุ่งครับ ยุบผักสลัด บักหุ่งก็กรอบกรอบพี่น้อย คางระเบิด เผ็ดบ่
เผ็ด
ตำใส่พริกแดงครับมื้อนี้ แบบกรอบเข้ากันแห้ง ชกเอาเขา เดี๋ยวพ่อดำอยู่เบิดป้าเนี่ยมัน พี่น้องขอมา
พริกนำ
ขอมาว่าตำบักหุ่งเผ็ดๆว่าซั่นจัดให้ครับ
พ่อดำเอาบักพริกนำเตะ กันบ่เอาเพราะว่ากันบ่มัก
รู้จักวางสวงเลย
ก็คือเผ็ด
แม่น แห่นกินคือนางกินมันนะ เอาเบอร์ก็บ่แห่น
มันแห่นยาก พ่อดำล่ะ แห่นบักง่ายนึงบ่
แบบกระดูกหมูน้อยพี่น้อง ตอนแกกแสกเลยพุ่น <laughs> ยุบตำบักหุ่งระเบ้อเบิดเลยบัดนี้ ครับ
เผ็ดยังสู้อะ
เผ็ดมักพริกแดงครับบ่คือเผ็ดมักพริกบานแนวอื่นนะ พริกแดงคือพริกตำบักหุ่ง พริกชี้ฟ้า เบิดเลยครับเนี่ย บักหุ่งแบบกรอบแห้งพี่น้อง มาคำใหญ่ๆนี้
อยากติดคอ
<laughs> งานติดคอเบอร์
อิ่มเลยอะ
แบบติดมัน
อิ่มแล้ว ตอนกินข้าวอยู่โรงเรียนเบิดถ้วยหนึ่ง
มัน กินยังก็โรงเรียน กินข้าวกับยังโรงเรียนนะ
จำบ่ได้แล้ว
นะตำหุ่งเนี่ย ตำมาหลายกะยันมาเบิดพี่น้องเลยเอาพอดีแซ่บๆครับ
มื้อนี้พ่อ เมื่อกี้พ่อดำโดนบักพริกเต็มๆเลยนะ
แต่ก็บ่เป็นหยัง ซี่โครงนี่ต่อครับ ระเบิดย่อม แบบนัวแห้ง น้ำแห้งแม่ของเจ้าของ นะ
กินแล้ว
อันเดียวก็บ่เบิดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แบบเฮาย่างเตาถ่าน มันจะมีควันความหอมครับ หอมเครื่องกระเทียม เครื่องที่เฮามักนะพี่น้อง กระเทียมพริกไทย เอา แซ่บๆฝากตอนพี่น้องเฮาครับ เมนูตำบักหุ่ง ย่างซี่โครงหมู แซ่บๆ มื้อนี้จักโลวะ
พ่อดำกัน 100,000 พ่อดำ
โอ้ พ่อดำให้ 1,000,000 ครับ เมนูตำบักหุ่งกะแซ่บ แซ่บๆ บ้านๆ ครับ กับบรรยากาศบ้านๆ ฝากพี่ตอนน้องเฮา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามเป็นกำลังแรงอกแรงใจ ว่าพี่น้อง นั่น ว่าพี่น้องท่านใดครับ ต้องการสั่งเป็นอาหารตามฤดูกาลเนาะ ก็มีต้อนรับพี่น้องเฮา บ่ว่าสิเป็นอึ่งไข่ บ่ว่าสิเป็นเห็ดระโงก หรือว่าปิ้งอึ่งต้มอึ่งครับ ก็ยังเฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮาคือเก่า เอา ท่านใดสนใจครับ บ่ว่าสิเป็นหยัง ลองทักทายเข้ามาเบิ่ง ทางเฮาก็ตอบเร็วอยู่พี่น้องเอ้ย เอา สำหรับมื้อนี้ครับ ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ ขอบบุญขอบคุณทุกๆ การกดไลค์ ขอบบุญขอบคุณทุกๆ การกดแชร์ครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใด หวังสิ่งใด สมความมุ่งมาดปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ